สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งนะครับข้อหนึ่งถึงข้อที่สอง ผมอยากจะให้หัวข้อในวันนี้ว่าความมั่นใจในการทรงเรียกนะครับท่านอาจารย์เปาโลนั้น พระเยซูคริสต์เจ้าได้เรียกท่านเป็นอัครทูตและจากพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้เราเข้าใจถึงความมั่นใจของท่านจากเปาโลอัครทูตของพระเยซูคริสต์ตามพระบัญชาของพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด และพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความหวังของเราถึงทิโมธีผู้เป็นบุตรที่แท้ของเราในความเชื่อขอพระคุณและพระกรุณาและสันติสุขจากพระบิดาเจ้าและจากพระเยซูคริสต์เจ้าจงดำรงอยู่กับท่านในพระคัมภีร์ในตอนนี้สิ่งที่ท่านอาจารย์เปาโลได้เป็นแบบอย่างกับเราให้เราเข้าใจถึงการทรงเรียกอันที่หนึ่งก็คือเข้าใจในพระคุณในข้อที่หนึ่งบอกว่าอัครทูตของพระเยซูตามพระบัญชาของพระเจ้าก็คือคำสั่งของพระเจ้านั่นเองขอบคุณพระเจ้าครับเขามั่นใจว่าเขาได้เป็นอัครทูตโดยพระบัญชาของพระเจ้าไม่ใช่เพราะเขาสถาปนาตัวเองขึ้นมามีคนหลายๆคนอยากรับใช้พระเจ้าตามความอยากของตัวเองแต่ว่าไม่ได้ทำตามการทรงเรียกไม่ได้เกิดจากความตั้งใจแต่เกิดจากการทรงเรียกของพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ได้บอกกับเรามากมายหลายครั้งว่าไม่ใช่เพราะเราเลือกพระองค์ไม่ใช่เพราะความตะเกียกตะกายของเราแต่เป็นเพราะพระคุณของพระเจ้าจุดประสงค์ในการรับใช้พระเจ้าคือทำตามหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเราเราต้องเข้าใจพระคุณของพระเจ้าได้ทรงแต่งตั้งเรานะครับเพราะพระองค์ได้แต่งตั้งเราเราจึงรับใช้พระองค์แบบนั้นนะครับขอให้เรามั่นใจในพระคุณที่ทรงแต่งตั้งเรานั่นคือประการที่หนึ่งครับอันที่สองนอกจากการเข้าใจในพระคุณแล้วเราต้องก้าวไปด้วยความหวังครับตอนนี้บอกว่าพระองค์เป็นพระผู้ช่วยและเป็นความหวังของเราสำหรับคริสเตียนในการรับใช้พระเจ้าเราต้องเดินไปด้วยความหวังเสมอในการรับใช้ถ้าเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าก็จริงแต่ถ้าปราศจากความหวังเราจะไม่มีกำลังใจไม่มีแรงจูงใจเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เราเองก็ต้องมีความหวังใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะสำเร็จผลโดยพระเจ้านะครับแน่นอนเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าแต่ต้องมีความหวังใจด้วยสถานการณ์ที่ยากลำบากความหวังคือสิ่งที่จำเป็นครับที่ทำให้เรายึดมันและเดินไปข้างหน้าเหมือนกับพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่หกข้อที่สิบเก้าบอกว่าความหวังที่เรายึดไว้เป็นเหมือนสมอที่แน่และมั่นคงแห่งจิตใจความหวังทำให้เราเองนั้นสามารถจะไปข้างหน้าได้ดังนั้นเองเราต้องเดินไปด้วยความหวังเสมอแต่มีความหวังในพระคุณของพระเจ้าดังนั้นเองเมื่อเราท้อแท้เราเลิกถึงพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงไถ่เราผู้ทรงเป็นเป้าหมายเป็นแบบอย่างให้กับเราท่ามกลางความท้อแท้ เรารู้ว่าเรารับใช้พระเจ้านั้นเพราะพระองค์ทรง ประทานความหวังเสมอให้กับเราประการที่สามครับชีวิตที่พึ่งในพระคุณสังเกตในข้อตอนท้ายในข้อที่สองบอกว่าถึงทิโมธีบุตรที่แท้ในความเชื่อขอพระคุณพระกรุณาสันติสุขสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่คริสเตียนต้องพึ่งเสมอพระคุณพระเมตตาสันติสุขของพระเจ้าเป็นสิ่งที่คริสเตียนนั้นจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลานะครับเราไม่สามารถจะทำงานโดยปราศจากพระคุณพระเมตตาและสันติสุขของพระเจ้า นะครับพระคุณเตือนให้เรารู้ว่ามันไม่ใช่เกิดจากความดีของเราแต่เกิดจากสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้กับเราเป็นของขวัญที่ให้กับเราสันติสุขที่แท้จริงทำให้เราไม่มีความหวาดกลัวในการรับใช้สันติสุขที่แท้จริงทำให้เราเองนั้นมั่นคงที่จะแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับคนอื่นด้วยดังนั้นเองในวันนี้อาจารย์เปาโลมั่นใจในการทรงเรียกโดยเข้าใจในพระคุณวันนี้เราเข้าใจพระคุณพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนยิ่งเข้าใจพระคุณของพระเจ้าชัดเจนจะยิ่งมองเห็นตัวเองชัดอันที่สองครับก้าวไปด้วยความหวัง รับใช้พระเจ้าต้องมีความหวังใจเสมอแต่การดำเนินชีวิตต้องเต็มไปด้วยความหวังและประการที่สามคือชีวิตที่พึ่งในพระคุณของพระเจ้าไม่ใช่พึ่งในความสามารถของเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์ทรงสอนข้าหลายว่าข้าหลายได้รับการทรงเรียกโดยพระคุณของพระองค์เดินไปด้วยความหวังและพึ่งในพระคุณของพระองค์เสมอ ขอพระองค์เจ้าโปรดอวยพรที่ข้าหลายจะเป็นคนหนึ่งที่จะเข้าใจในการทรงเรียกของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของข้าพงหลายอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ